ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน วันนี้ผมนายบูมก็มาอยู่กันในรายการ OPZ TV <laughs> ว่าจะทำเสียงแบบบิดแกร่งนิดครับนะก็ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนายบูมกับเกมLeague of Legends โหมดอารามกันอีกแล้วนะครับนะ วันนี้ก็หลังจากที่ว่าเล่นฮอนเล่นอามาซ้ำกันมานะครับก็มา เล่น <coughs> LL กันบ้างนะครับนะ โอเคตอนนี้ผมเล่นเป็นทางด้านกล้องบิดแกงนะครับนะส่วนกวางบมนี่มีนามีอากาลีมีไรเวนมีอันนี้ครับฝั่งนู้นมีเวนมีทินาแม่มีมุนโดมีมอร์เดไคเซอร์มีเอเชียนะครับนะ ต่อยเลยนี่ต่อยเลยนี่ เอ็ดพร้อมจกธรรมดาได้รัดช็อตกันนะครับนะ โอเคครับ <coughs> เดี๋ยวรอก่อนครับรอก่อนครับนี่ออกไอ้นี่มาเลยเนี่ยผมอ่ะเฮ้ยบิดแกงปรับโมเดลไหมเนาะไอ้จ้าเพิ่งเห็นครับนะก็สวยงามขึ้นกว่าเดิมนะครับนะ ใครมั่งก็ปรับเลยไม่สวยงามกว่าเดิมนะบ้าไปเร็วนะ เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจป่ามาดิป่ามาดิป่ามาตึ้งนี่มึงรู้เรื่องไอ้จ้ากูบอกไว้นะ ป่ามาดิลองแลดิมึงลองแลดิมึงลองแลดิ โอ้แม่เอ้ยแม่มาทำเป็นแบบ <coughs> ต่อยเลยนี่ต่อยเลยนี่มึงพื้นนี่มึงพื้นนี่ มึงพื้นนี่โอ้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  เดี๋ยวใจก่อนเดี๋ยวใจก่อนท่าทางอย่าดึงมาพิษตัวนะครับ <laughs> นั่นเล่นเป็นบิดแก่งนี่มันร้อยจริงไงพี่น้องอะ3 2 1 3 2 1แล้ว3 2 1แล้วเดี๋ยวรอก่อนครับ รอก่อนครับรอมุมดีๆครับรอมุมดีๆครับ เฮ้ย ขีบครับขีบตัวนึงครับแม่สุดยอดจริงครับกูดึงได้ของกูนี่ เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นครับ เดี๋ยวก่อนนะ <coughs> เดี๋ยวจะเป็น skill 1กับ skill 2นำนะครับนะเพราะว่า skill 3นี่ก็แค่ต่อยมันลอยแค่นั้นนะไม่ได้มีความรุนแรงอะไรเพิ่มเติมนะครับนะ <coughs> โอเคครับ ตอนนี้ครับ นี่วันนี้สุดยอดเย็ดมอมสุดยอดเลยครับ <laughs> เฮ้ยได้ใจได้ใจได้ใจอย่าพึ่งอย่าเล่นไปอย่าเล่นไป วันนั้นเนี่ย ใจเย็นก่อนครับเดี๋ยวค่อยดึงมาคิวกับใจร่มๆครับไม่ต้องอะไรมากมายครับนะมาหน้ามีเยอะแยะครับอ้อกล้องดีมาหน้ามาชิบให้เม็ดแล้วนี่นะ <coughs> ใจอย่าก้าวมาดึงนะกูบอกไว้มึงก้าวมาดึงดีมึงรู้เรื่องกูบอกไว้นะ เดี๋ยวอ้าวดึงมานี่ครับ <laughs> เอ้ยอุยาอุชาอุชาอุชาไอ้ไรมึงไอ้ไร มึงไอ้ไรมึงไอ้ไร มึงไอ้ไรมึงไอ้ไรเอาตายโอ่งใช่ไหมไหวตูเก้เลยครับพี่น้อง นอนยาวเหยียดปอม เราไปทางด้านของไอ้นี่ก่อนนะครับนะจะเอาไว้เก็บสแต็กมาหน้านะครับเราก็สามารถใจเวทได้แรงขึ้นโอ้ยแม่มันร้อยการในทีมกูเหยียดปอม <coughs> วิ่งไปเลยครับพี่น้อง ปั้นไปเลยครับนะ skill หนึ่งนี่ก็เป็น skill ดึงมานั่นเลยครับนะดึงแรงเมื่อนนะครับดึง200กว่า damage เกือบ300นู้น อีก3 damage ก็ร้อยหนึ่งแล้วไอ้300เลยนะ เดี๋ยวห้าดีๆก่อนห้ามุมดีๆก่อนครับ ห้ามุมแล่แล่ที่ว่ามันโอเคฮิตก่อนครับอันนั้น เก็บไปที่มันมาห้านกาวมันไหม ผมยืนคำไว้อยู่ครับ <coughs> เดี๋ยวดึงมาถึงแล้วก็จัดเต็มครับนะ โดนดีมันดูเรื่องซะบ้างนะครับนะ เฮ้ยมีการให้ตัวแล้วครับมีการให้ตัวอู้ยเต็มหน้าครับพี่น้อง โดนทีนี้เจ็ดปอมรู้เรื่องมานี่มึงมานี่มึงมานี่อู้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 ใช่ไหมเลยครับกูโดนใช่ไหมเม็ดละอุชาอุชาไอชา แม่เอ้ยเหยียดปอม <coughs> ตรอง หนึ่ง นี่ แม่เอ้ยแม่เกือบเอาดึงมาแล้วเพื่อนไม่ตามกันเหมือนเอาอีกคือในไปเลยนี่อีกคือในไปเลยนี่ เอาว่าพื้อซ้ำ โอ้อันติไปแล้วครับ เกือบตายครับเกือบใช่ไหมไหวตูเคกันเม็ดครับ3 2 1ครับ3 2 1ครับ วู้ไม่โดนตัวหนึ่งเหยียดปลอม <coughs> เดี๋ยวเพิ่มเลือดก่อนซื้อมาใจมั่งครับไอ้ห่านโปโลก่อนครับนะ โอ้โหวันนี้เลยดึงไงฮิต4 3 2 1เอาอย่าป้าแต่เปื่อนเห็นเม็ดเอาเปลจริงมึง เฮ้ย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 ว่าเพื่อเว้ยว่าเพื่อเว้ย นี่แย้งเลยครับ <laughs> เฮ้ยอะไรวะ อย่าด้วยหมุนโดนี่หมุนโดนี่แค่โดนอ่ะหมุนโดมึงอ่ะหมุนโดมึงโดนแน่ไอ้ปอมมึงโดนแน่ มึงโดนแน่ <laughs> โอ้ยอย่าโอ้ยจ้าโอ้ยพันนั้นแหละพันนั้นแหละสุดยอดพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับ เนี่ยมันได้ปันนี้นะครับนะ <coughs> ร้อยจริงลูกลิงกบเลยนี่ เฮ้ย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 อย่านะเว้ย ความรุนแรงนี่ความรุนแรงมันอยู่นี่เลยมึงเอาพื้อมึงเอาพื้อมึงไปไหนไป <laughs> โอ้โอ้โอ้ตายโอ่งเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับไอ้มานี่ก่อนอ้าวกำ ขอโทษดีครับ sorry ครับแม่เอ้ย เฮ้ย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  มานี่เดียวใจเดี๋ยวมึงเดียวใจละเอียดปอมกูดึงไม่โดนแล้วมึงหลายตีนะมึงหลายจังเลย โอ้ยโดนแล้วครับพี่น้องครับ หลาดช็อต <laughs> ข้อดักตีครับพี่น้องไม่ไหวแล้วครับ3 2 1มึงมาหนีเลยครับไปไหนไปไหนไปไหน มึงอิ่วจังเลยมึงอิ่วจังเลยตัวไปไหนมึงไปไหนละไปไหนแล้วไปไหนแล้วแจวพือแล้ว ไอ้ปลอมต้อยปลอมเลยครับร้อยครับร้อย ต้อยครับต้อยปลอมเลยครับ <coughs> อะไรเว้นไปเก็บมานะ มันนั่นสุดยอดครับเอาลุ่มครับลุ่มยำปอมครับลุ่มยำมัดสลัดตีนครับนะ เดี๋ยวอัพตาช่องให้เต็มครับ วิ่งครับวิ่งก้อนครับ วัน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 เหยียดปอม <laughs> เดี๋ยวใจมึง <coughs> ตอนนี้ตังมีอยู่1,800แล้วครับโอ้ย ถ้าต่างเพื่อนมันมาเต็มเม็ดกับวิ่งก้อนครับ พี่น้อง โอ้ย ทำไม่ไรเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวใจเล่เดี๋ยวใจเล่เดี๋ยวโดนเล่ เดี๋ยวใจเล่ โอ้ตีมันมาแบบสตองเกอร์เพ่พี่น้องเนี่ยผมก็กินมาหน้าก่อนนะเอาไม่หิวหิวไม่โดนกันนะเนี่ย เฮ้ยเอาพื้อวะเอาพื้อวะ เอาเพื่อเอาเพื่อเอาเพื่อ แม่เอ้ยไม่โดนกันนะ เต็มหน้ากูเลยที่นี่ <coughs> ตอนนี้นะครับก็ กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ว่าได้เปรียบอยู่ครับได้เปรียบอยู่10 ตัวครับพี่น้องโอ้ยแม่กูอีตายโอ้งละเอียดปลอมสัตว์โดนแต่กูเปรตใช่ไหมมึง มันนี่เลยมึงเอ้าใช่ไหมไวตูเก้และส่วนมันนี่กูตายเม็ดเลย โอ้เกือบตายแล้วครับ3 4 3 2 1โอ้ยาโอ้ยา มันนี่ครับพี่น้อง เอาชิไม่ไวตูเก้แล้ว <laughs> อย่าด้วย อย่านะเว้ย 5 4เฮ้ย3 2 1อย่ามาเกินไปแล้วนะเอเชียมึงอะเชียอามึงมาเกินไปแล้วเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจเลยเจอพลังมัดนี่เข้าไปสุดยอดเลยเดี๋ยวใจได้ แม่เอ้ยแม่ <coughs> ต่างช่องมันนาครับตอนนี้เรายังกด skill ลาจอดได้ยังสมบูรณ์แบบอยู่นะ เกมก็มีนามีไว้เรื่อยๆครับนะนามินะ เอามาเร็วปักปัวมึงรีบมาเร็ว เร็ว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 จัด เดี๋ยวใจแฮะมึงเดี๋ยวใจแฮะ แฮ มาตั้มเป็นเดินไปมึงมาไอ้ต้ม เดี๋ยวต่อว่าตัวในมันเล่มนี่ผมจะดึงเขามาในป้อมเลยครับนะร้อยครับ3 2 1เฮ้ยเวนว่าปื้อมึงเอ็ดปอมมึงว่าปื้อมึง มานี่มึงอะมานี่ บายใช่ไหมแม่ <laughs> เฮ้ยอย่าตินนะแม่เดี๋ยวใจอย่าตินนะแม่มึงเดี๋ยวใจอะเดี๋ยว5 4 3 2 1เอาวิ่งไปไหนกันเม็ดเรา โอ้โหเหยียดป้อมป้อมมาแล้วล่ะเอาตีป้อมครับตีป้อมครับ ไม่กลัวกับป้อมมึงอะกลัวที่ไหนเรา มานี่ครับมานี่ครับไปไหนครับ เฮ้ย รู้แล้วว่ามึงต้องกลิ้งลบเหยียดปลอม เดี๋ยวเวเนี่ยเดี๋ยวใจแล้วเดี๋ยวโดนแน่ เวเนอร์ <coughs> สำหรับใครที่ว่าอยู่ในเกมนี้แล้วก็มันแคลคลิปผมก็อย่าไปโกรธนะครับผมพูดไปตามอารมณ์นั่นแหละนะพี่น้องนะ เอาแลกครับแลกไอ้ยาแลกไอ้เลยครับแลกอะไรเอาโอเคมาแล้วครับพี่น้อง แม่เอ้ยมาทำให้ตกอกตกใจเหยียดฟอร์ม ดึงมาสักทีครับ บายมันมู่ครับโอ้โห พระเจ้าจอร์จนี่มัน fucking AOE bitch เอารีบร้อยมาแล้วครับรีบต้อยเร็วครับพี่น้องโดนยิงที่ไม่เม็ดแล้วครับ3 2 1เอาพื้อมึงเอาพื้อมึงเอาพื้อกู มึงพื้อเอาตายห้องกันเม็ดละทีมเราชิบหายไวตูเกละทีนี้ โอ้ชิบหายแล้วครับพี่น้องชิบหายแล้วครับเอาอะไรเว้นมากันครับ เฮ้ยมึงอยากเอามาดิ มานี่มึงอะมานี่ <laughs> เฮ้ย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  เฮ้ยเอ็ดบอมไปไหนมึง ไปไหนไปไหนอุ้ยชาอุ้ยชาเจ็บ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  เจ็บแรงครับ เอ้าตายเลยกูตายเลยปันนี้ปันนั้นนะทุดย้อนอากาลี ให้มันได้ปันนั้นเลยกูรักมึงจริงนี่นะ เอาเป็นรองเท้ารถกูด้าครับแล้วก็ออกไอ้นี่มาเพื่อต้อยแรงๆครับนะหัวตีนี่นะสั้นจัวครับพี่น้องนะ โอเคเดี๋ยวจะออกเป็นไส้ฝูแทงออฟแทงนะครับนะไม่ฝูแทงนะ เอา3 2 1ไปครับลุยครับแว่นไปเลยครับนะ ตอนนี้มาหน้านี่รีโอดกับรี10 ต่อวิครับนะ ใช่ไหมวะ10 ต่อวิไหมวะนายมั่นแล้วนะ10 ต่อ 5 วิครับนะไม่ใช่10 ต่อวิครับ10 ต่อวินี่เร็วการ์ดครับนะ มา เฮ้ยไปไหนวะเอาไงวะมึงเอาปือวะ มึงเอาปือวะ แม่มีเอาตายองเลยครับตายองตายในเลยครับนะ เอาละหมุนโดชีวิตมึงบัดซบจริงๆเฮ้ยเอาเวนก่อนเวนก่อนเว้ยเวนก่อนเว้ยไปไหนวะเวนไปไหนวะ ไปไหนวะเฮ้ย บันนั้นนะทุดยอดพี่น้องเฮ้ยต้อยจากตีเอ็ดพร้อมเงาปือเงาปือแล้ว เงาปือแล้วเอ็ดพร้อม มันการกับทีนี้ เดี๋ยว ไอ้ย่าเอ้ยไม่ทันนะพี่น้องเอ้ยโทษทีครับ <coughs> ผมกำลังหาเลือดให้ได้อยู่ครับ สกิลมันกูดงกูดาวอยู่นะ มาดิมาตี้ไหนจริงมาตี้ไหนจริงมาตี้มึงอะ เฮ้ย <laughs> ไม่ถึง <laughs> ที่นะแม่บอกกูปันนี่เลย <laughs> แม่บอกกลัวการ์ดครับนะ ฮิวเรื่อยๆครับนะเมียฮิวเรื่อยๆนะ เฮ้ ไม่โดนครับไม่ใช่ไม่โดนกันไม่ถึงกันครับอ้าวเฮ้ย วันนี้สุดยอดครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอดครับกึ่งรอดครับอ้าวเวนไปแล้วครับหนึ่งตัวครับพี่น้องเดี๋ยวใจก่อนครับเดี๋ยวใจก่อนครับเดี๋ยวใจก่อนครับ วันนี้มันอีกจ้าไม่ตายเหยียดก่อน อุชาที่ไม่ไหวตูเคแล้วพี่น้องโอ้ยแม่เอ้ยกล้อมันเยอะครับ3 2 1เอาบื้อมึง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 เอาบื้อมานี่มึงอะมานี่มานี่ <laughs> อุยาโหดครับโหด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  โหดครับเอาบื้อครับเอาบื้อครับ เอาบื้อครับ3 2 1 1แล้ว1แล้วต่อยไอชาไม่ทันครับ โอ้ยโดนทีพันนี้นี่ เจ็บใจจังหู้นี่ แม่เอ้ย โอเคก็ไม่พือครับเริ่มไม่ได้ครับนะ เอาเป็นหนังด้านนี้ก่อนครับล่อตั้งอีก750ครับ แล้วก็รอไม่ค่อยได้เลยครับค่ายนี้ก่อนดีไหมแต่มันเพิ่มหลังชีวิตเดี๋ยวขอให้แล้วกันครับไว้ ตั้งนาก่อนนะเฮ้ยกันปลอมเว้ยกันปลอม แหมเอ้ยไม่อยากแปลเลยมันแกดเอลตีนี่แปลบ่อยจีไม่นะครับนะ <coughs> โอเคสำหรับใครที่ว่ามาดูคลิปนะครับนะก็ <coughs> ทุกใจนะก็กดไลค์กดแชร์นะครับนะขอบคุณทุกไลค์ทุก subscribe นะทีนี้ด้วยนะครับนะ โอเคครับเหยียดปลอมตอนนี้เดี๋ยวใจแล้วเดี๋ยวใจแล้วโอ้ยบอมมันยิง ตีปลอมทีดิเหยียดปลอมไปไหนมึงเฮ้ยเดี๋ยวเชื่อวัดนะเหยียดปลอม ไปไหนมึงไปไหนไปไหนมึงเอาพื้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 มึง3 2 1มึงเอาพื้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 เหยียดปลอมมึงเอาพื้มึงเอาพื้มึงเอาพื้มาแล้วมาแล้วมึงพื้มึงตายห้องมันนะมึงตายห้องมันนะมึงเหยียดปลอมตายห้องไปมันนั่นสุดยอดครับโอ้เกราะมันเยอะครับตอนนี้ครับนี่ครับตอนนี้ครับพื้ครับพื้ครับ3 2 1ครับ3 2 1ครับดึงมานี่ครับไปไหนครับไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอ้ยมันอมตะเว้ยมันอมตะโอ้โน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 เหยียดปลอมตายห้องเลยทีนี้ เออมันนั่นแหละพี่น้อง triple kill กับ triple kill บอกกลับดีไหมว่าเลยเว้นบอกกับป่าหัวสักทีเหยียดไม่ตายกันวะปือมึงเอาปือมึงเอาปือเล่ามึงเอาปือบาสักทีครับโอ้โหส่วนครับมีการส่วนครับทีนี้มีการส่วนครับแล้วตีทำปือต่อครับตีทำปือก็เอาตายครับตายแน่นอนตายไหมไม่ตายครับตอนนี้ครับโอ้โหแม่สุดยอดจริงครับต่อไฟ player เอาไปเลยครับพี่น้องนะ เฮ้ยเหนื่อยครับพี่น้อง <coughs> ก็ตอนนี้ครับก็พลากันมันที่ไม่เม็ดครับนะ เดี๋ยวจะออกเป็นทางด้านของไอ้นี้ว่าดีไหม ออกเป็นวิ่งเร็วว่าครับช่วยทีมนะ ไม่ครับพี่น้อง <coughs> ตอนนี้อันตินี่500 600 damage ครับนะ600ไหมวะ3 4 5 7 8 9 10 600 600วาวานั่นแหละ นะ เฮ้ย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  เดี๋ยวใจแล้วมึงอ่ะเดี๋ยวใจแล้ว อ้าวที่ไม่ไหวตัวเคมึงทีนี้ <laughs> ลาดจดกันนะไม่อยากลาดครับแต่มันต้องทำครับมันต้องทำใจครับทำใจทำใจวัวพันทำใจก็แล้วกันทำใจทำใจเอ็ดปอมอ้วตูไปแต่มึงไงไปไหนเล่าไปไหนเล่าเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปมึงอย่าเพิ่งไปเอ็ดปอมมานี่ก่อนมานี่ก่อนมึงอะโอ้ยตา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  โอ้ยจ้าโอ้ยจ้าโอ้ยจ้าลังกา เอ็ดปอมมึงเอาบื้อมึงเอาบื้อเอ็ดปอมใช่ไหมแล้วกูไม่น่ารักเลยครับมั่วจักตีเอ็ดปอมมันเป็นบอเป็นพีตีครับพี่น้องนะ ระเบิดพลังครับเกือบตายครับ <laughs> เอาบื้อว่ามึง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 เอาบื้อว่า ไม่โดนเอ้าพี่น้องไม่โดนในปืนนี่พี่มือยังป้อมแล้วนี่ เฮ้ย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 พันนี้ครับพันนี้ครับเดี๋ยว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 วดแป๊บหนึ่งครับวดแป๊บหนึ่งครับ มานี่พึ่งไปได้ไปได้มึงไปไหนแล้วไปได้แล้วไหนแล้วมานี่ครับมึงแหยดปลอมระเบิดสักทีเอาตายห้องเองครับ นี่มันโอ้อันไดอิงลาว อากาลีครับอากาลีครับอากาลีครับไอเซียครับโอ้ยทางนั้นนะสวยงามครับตัวงามครับตัวนี้ครับตัวนี้ตีเอาไปไหนแล้วเอาตายโอ่งแล้วครับ โอ้ตอนนี้มันมัวเหลือเกินมันมัวเหลือเกินแอนนี่ครับแอนนี่แอนนี่มี่มันนั้นสุดยอดแอนนี่บอก หัวตาคิวกับพี่น้องครับมันยืนตีกุยมันก็เจ็บแล้วแม่เอ้ยแม่ <coughs> นะ 265ครับออกมาก่อนครับนะแล้วก็รีบวิ่งไปด้วยความเร็วสูงครับเพื่อที่ว่าผมจะฆ่าอาเซียให้ได้ครับนะโดย damage ตอนนี้แต่ว่าผมดึงมาแล้วก็ต่อยทีหนึ่งครับผมมาจะฆ่ามันได้แน่นอนครับตอนนี้ครับผมกำลังเดินไปด้วยความเร็วสูงครับกำลังเดินไปด้วยความเร็วสูงครับดึงมาครับแล้วก็ต่อยทีนึงระเบิดครับได้ kill ทันทีครับพี่น้อง <laughs> โอเคนะครับนะ <coughs> เฮ้ยเอายามานี่ครับหน้านี่ร้อยครับห้องร้อยครับนะ ดึงจากตีครับดึงดี damage ตอนแรกนี้โอ้โห500ว้าครับนะว่าปืนมันล้วงในทันทีเลยนะครับพี่น้องนะ โอเคตอนนี้วิ่งไปเลยครับนะวิ่งไปครับวิ่งไปเลยครับเพื่อที่ว่าจะไปเอาป้อมคืนครับแต่ว่าตอนนี้เพื่อนมากันแล้วครับที่ทำปื้อครับนะ ยามปื้อครับมึงเอาปื้อมึงเอาปื้อแล้ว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 มึงเอาปื้อจุกแจ๊กจุกแจ๊กจุกแจ๊กแกดป้อมดึงต่อยทีหนึ่งต่อยกลับครับพี่น้องระวังครับพี่น้องครับพี่น้องครับระเบิดสักทีกับกึ่งรอดครับแยดฟอร์มที่นี่พื้อครับมือกับ3 2 1ไม่โดนครับแยดแมม เงาพื้อเงาพื้อเงาพื้อโอ้โอ้ยโอ้ยอย่าร้อยเว้ย ตอนนี้นี่คึกครับไม่รู้คึกอะไรครับนะตอนนี้นะ ผ่านนี่ครับก็โวยวายจะไม่แม็ดครับ เอาเงาเออเงาเออยาวเออ เฮ้ยอย่านะอย่านะ อย่านะเว้ยลองดูเชิงโอ้ยาฮูไม่โดนครับ <laughs> อุตากะอย่างดีทำไมไม่น่าดักนามันตั้งนิดนึงนะ <coughs> 3 2 1โอ้โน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  เอ็ดปอไม่โดนดักตัวนึงนายแม่ ฝั่งเรานี่ต้องให้ป้อมดึงมาก่อนครับแต่ว่าดึงมาทีมนู่นมันต่างมันใช่ไหมเม็ดครับพี่น้อง <coughs> เฮ้ยอย่านะเว้ย ไอ้ ไม่โดนอีกแล้วครับพี่น้องแต่ว่ากูดาวใน9 วิเองครับนะ3 2 1เอาเฮ้ยตัวอะไรวะต่อยสักทีหนึ่งครับพี่น้อง มานี่เลยครับ <laughs> โอ้ยชาลังกาเอาเว้นก้อนเว้นก้อนครับ เว้นก้อนเร็วๆครับเว้นเร็วๆเว้นเร็วๆจ้าเว้นเร็วๆเหยียดฟอร์มเอาต่อยสักเอาตายห้องเลยกูตายห้องเลยบัดเนี้ยกูตายห้องเองเลยกูตายห้องเองเลยบัดเนี้ยกูจะวิ่งครับวิ่ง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 มานี่มึงไอ้เหยียดแม่ไม่โดนแล้วไม่โดนแล้วแล้วพื้ครับแล้วระเบิดพลังเลยครับเหยียดพร้อม เอา3 2 1ครับ1ครับ1ครับโอ้โหปันนั้นแหละสุดยอดครับพี่น้องมันนั่นแหละสุดยอดเลยครับปันนี้นี่รักเลยนะพี่น้องนะ โอเคครับตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะต้องเข้าบ้านไปแล้วครับนะ ขึ้นบ้านกับต่อยกับต่อยดักตีเหยียดพร้อมต่อยครับนี่ครับเพิ่มความเร็วในการต่อยครับร้อยครับ นะ โอเคครับตอนนี้พังปลอมได้แล้วครับพี่ปีเตอร์เลยครับพี่ปีเตอร์เลยครับนายจะทำได้นะครับนะผมต่อยเร็วอยู่แล้วครับนี่ครับโดยความเร็วของมัดผมนี่มันไหลเทียมท่านเนี่ยปลอม ข้อทักทีที่ข้อปลอมทักคิดตีข้อปลอมทักคิดตีโอ้ยย่าเพื่อนมากครับเต็มเม็ดปานนี้กลับว่าครับไม่อยู่แล้วครับพี่น้องครับ ผู้ชายผมอยากดึงมาคิวสักนิดนึงดึงมาคิวได้ไหมโอ้ยเพื่อนมันเยอะเกินครับไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา <coughs> เมียวเมียวเมียวนะครับนะ เก็บไปก่อนครับ ตอนนี้ครับเจียวเบื้อครับเจียวเบื้อเจียวเบื้อ ได้ใจได้ใจได้ใจแล้วได้ใจแล้วได้ใจแล้วเฮ้ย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 เย็ดปอไม่โดนสักทีเดี๋ยวไปแล้วกูเย็ดมายิงมามึงอะ <laughs> ตายนี่บอกว่ามาอุ้ยช่าเย็ดปอมโดนแทงอีตายโอ่งแล้วนั้น เฮ้ยไปไหนมึง ต่อยสักทีนึงเย็ดปอม กลับก่อนกลับก่อนครับ มานี่ <laughs> เย็ดปอมอย่ามัดสลัดตีนก่อน ต่อยกับต่อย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 ดึงมาตีแล้วก็ต่อยครับ เดี๋ยวรอในนี้นะครับนะเดี๋ยวเราจะเอาตัวบางๆครับแต่ว่า ต้องดึงตัวที่มันมีแบบ damage สูงแต่ว่าตัวบางๆมาเมื่อกี้ผมไม่ดึงมุนโดมาครับนะพ้นปรากฏว่าตีไม่เข้าจั่วอยู่แน่นอนอยู่แล้วนะครับนะ เอ้ยอาชีเว้ยโอ้โหเย็ดปอม มันเอาลางทรายมากันเอ้าปะนี่นั่นตะโดนอ่ะสู้จริงนะพี่น้องเออ โตดีนี่รู้เรื่องเลยเนี่ย มานี่มึงเอ้า ไม่ไหวดูเกตแล้ว ระเบิดพลังใส่ทีหนึ่งครับ ถอยกับถอยถอยอีกขึ้นได้ไปสักทีดิอีกขึ้นได้ไปสักทีดิ มานั่นเวนเวนเวนเอาเพื่อเวน เวนเอาเพื่อเวนเอาเพื่อ มานี่มึงไอชาลังกาไอชาลังกา มึงนี่ก็แย่ปอมมึงเอาพื้นนักหน้ามึงเอาพื้นนักหน้าเรา ไม่ตาย มันไม่ตายกับพี่น้องตายเต้นกับตายเม็ดเลยทีเนี้ย ตายกับพี่น้อง อาคาลีครับอาคาลีเวนี่อาคาลีเวนี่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  บันนันในสุดยอดพี่น้อง ให้มันได้บันนันแล้วร้อยจริงนี่ ออกมาเป็นทางด้านของเกาะดีไหมวะนายจีดีครับพี่น้องครับช่วงนี้ครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปดูมันก่อนครับ เอาเป็นเกาะแล้วกันนะเพราะว่าฝั่งนู้นนี่เวทมันไม่ค่อยมีครับเวทมีแต่อาเซีย ก็ออกนี่แล้วก็ออกเกาะนี่สักอันหนึ่งนะครับนะ ก็น่าจีดีเหมือน ออกโอเมนให้มันฝั่งนู้นมันตีนจ่าจากอนครับ ตินดาแมมันซับร้อยอยู่ครับตอนนี้นะไม่ได้ครับ <coughs> ไปพี่น้องลุยครับ อันตีกี่วะ5 6 7 730 damage ครับนะ เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมึงเอาเบื้อเว้ยมึงเอาเบื้อมึงเอาเบื้อเล่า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  นี่เพื่อนให้เม็ดแล้วนี่โอ้โหไอ้นี่หนักหน้าเหยียดของหมานี่เลยมึงอะ หมานี่เลย ใจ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 ต่อยตะตีต่อยตะตีนี่นี่นี่ นี่3 2 1อ้าวปันในจะสุดยอดครับพี่น้องเรียบร้อยครับ ไปได้เดี๋ยวหมานี่มึงอะเหยียดของหมานี่หมานี่ มานี่ครับไปครับลุยเลยครับไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นเลยครับที่นี่ครับ มาเอ็นเลยครับพี่น้องอุชาอุชาอุชาเจ็บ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  นะ อ้าวจีจีครับพี่น้องจีจีเลยนี่จีจีแล้วครับนะ นายจีจีไหมจีจีแล้วครับพี่น้องครับไม่ทันแล้วครับหน้าต้อยครับต้อยต้อยไปครับต้อยไปครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับ League of Legends นะครับนะในโหมดของอารามนะครับสำหรับใครที่ว่าอยากชมอยากแลกอยากอะไรก็ตามแต่สามารถเล่นได้ในรายการ OPZ TV ใน channel เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมนายบูมลากันไปก่อนนะครับถ้าว่าทุกใจทุกอะไรก็กดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยนะครับนะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับนะโอเคสำหรับวันนี้ผมนายบูมลาไปก่อนครับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ต้องตามแลกกันต่อไปนะครับนะบ๊ายบายครับผม